โอเคนะครับ เราก็มาถึง
ดังๆหน่อย
เราก็มาถึงรถบัส จากสนามบินนะกัวลาลัมเปอร์จะไปที่ปีนังนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีแต่คนต่างชาติทั้งนั้น นะครับมีแค่พวก Uni-Y เหมือนนี่แหละ นะครับเนาะที่เป็นคนหน้าตาดีที่สุดในรถ นะฮะเขียนได้
ไม่เป็นไรอ่ะ
อ๋ออะไรครับเนี่ยถ่ายผมทำไมครับ เดี๋ยวผมฟ้องลิขสิทธิ์นะ ดูตั๋วดีๆ ต่างจากบ้านเราไหม แต่อย่าบอกว่าอยากจะบอกว่า อาหารที่เมื่อกี้แม่งแบบโคตรแพง
โคตรแพง
แต่แม่งแบบรสชาติเอาตีนทำด้วยป่ะ
ผมกินแมคโดนัลด์ครับ
น้ำขวดน้ำขวดหนึ่งเกือบสี่สิบ นะฮะแล้วก็แต่ก็ต้องจำใจซื้อไปนะถือว่าทำบุญนะช่วยเพื่อนร่วมทวีปเดียวกัน นะฮะ นี่จะ ขึ้นมาจาก
เหยื่อรายที่หนึ่งของเรา